สวัสดีนักธุรกิจ UNICITY ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ในรูปแบบออนไลน์ ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพด้วยเทคนิคการดีท็อกซ์เพื่อให้ร่างกายสามารถขับสารพิษสะสมตามอวัยวะและก็ระบบต่างๆ ออกไปตามธรรมชาติ เพื่อให้ร่างกายนะฮะทำงานได้อย่างปกติ ส่งผลให้สามารถดูดซึมสารอาหารและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอีกด้วย ก่อนที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้และรับทราบข้อมูลจากทางบริษัท ขอความกรุณาทุกท่านนะฮะงดการบันทึกวิดีโอเนื่องจากวิดีโอนี้เป็นข้อมูลภายใน ทุกท่านสามารถรับชมวิดีโอการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ ผ่านทางลิงก์ใน Facebook Fanpage UNICITY Thailand ข้อมูลการฝึกอบรมต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้ดัดแปลงทำซ้ำหรือเผยแพร่ในช่องทางอื่น รวมไปถึงการเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ทุกประเภทก่อนการได้รับอนุญาตจากทางบริษัท และไม่สามารถใช้อ้างอิงทางการแพทย์ใดๆได้ ร่างกายของมนุษย์เรานะครับมีกระบวนการกำจัดสารพิษอยู่แล้วโดยปกติ แต่หากร่างกายได้รับสารพิษจากสิ่งแวดล้อมมากจนเกินไป ก็จะเกิดการตกค้างในร่างกาย และก็อวัยวะรวมไปถึงระบบต่างๆ อีกทั้งนะฮะงานวิจัยจำนวนมากนะครับก็บ่งชี้ว่ากระบวนการกำจัดสารพิษเป็นอีกหนึ่งระบบที่สำคัญสำหรับการมีสุขภาพที่ดีในระดับเซลล์ การกำจัดสารพิษจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆ ในอนาคตของเราได้วิธีการลดสารพิษสะสมอย่างง่ายก็คือการเลือกบริโภคอาหาร โดยเลือกเฉพาะอาหารที่มีความเป็นกรดต่ำ ปริมาณน้ำตาลน้อย แล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่งหรือมีสารกันเสียเจือปนนะฮะ แต่ในปัจจุบันนะครับพวกเราคงหลีกเลี่ยงได้ยาก เพราะไลฟ์สไตล์ในการกินรวมไปถึงกระบวนการผลิตที่ทำให้อาหารที่เรารับประทานนั้นมีสารอาหารแล้วก็คุณภาพที่ต่ำมากๆ ร่างกายของเราจะมีระบบ การขับสารพิษและก็ของเสียออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น เหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระนะฮะ แต่ถ้าไม่สามารถขับสารพิษนั้นๆได้ จะเกิดการหมักหมม เป็นสารพิษตกค้าง จะส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยตามมา มาลองสังเกตอาการกันดูว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกเลย ท้องอืด จะมีอาการจุกเสียด แล้วก็มีอาการท้องเฟ้อรุ่มด้วย เนื่องจากอาหารที่รับประทานมีสารพิษจำพวกสารปรุงแต่งหรือว่าสารเคมีต่างๆ ทำให้อาหารย่อยยากทำให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้น้อยลง ส่งผลต่อระบบขับถ่ายที่ผิดปกตินั่นเองนะฮะ อีกอันก็คือในเรื่องของท้องผูก สารพิษบางชนิดเช่น สารกันบูดในอาหารหมักดอง จะทำลายเยื่อบุกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายรวนจะมีอาการไม่ถ่ายมากกว่า สาม วัน เมื่อขับถ่ายไม่เป็นปกติหรือว่ากลั้นระบบขับถ่ายไว้ก็จะเกิด อาการถ่ายยากตามมานั่นเอง ปากเหม็น ตื่นเช้ามาแล้วมีลมหายใจเหม็น หลังแปรงฟันก็ยังรู้สึกว่ามีกลิ่นปาก เพราะของเสียแล้วก็สารพิษที่หมักหมมไว้ยังไม่ถูกกำจัดออกจากร่างกาย แถมยังถูกขับออกมาผ่านทางผิวหนังแล้วก็ลมหายใจทดแทนนั่นเอง ผิวหยาบกร้านนะฮะ การที่มีผิวหยาบแล้วก็ริ้วรอยริ้วรอยดูแก่กว่าวัย มีสิว สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือควันจากอาหารเป็นตัวการทำลายอนุมูลอิสระของผิว ยิ่งถ้ามีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายก็ยิ่งทำให้ผิวนะครับหยาบกร้าน เซลล์ผิวถูกทำลายจนมีริ้วรอยแล้วก็เกิดสิวบนใบหน้าได้ การนอนหลับยากนะครับ หลับไม่สนิทเป็นภาวะที่เกิดจากภาวะความเครียดในเรื่องของงานเรื่องของอะไรต่างๆก็ตาม ลามไปถึงในเรื่องของสุขภาพ ทำให้การขับถ่ายไม่เป็นเวลาแล้วก็ระบบขับถ่ายรวนไปด้วยนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของป่วยง่ายภูมิต้านทานต่ำ มีงานวิจัยหลายฉบับนะครับ อ้างอิงว่าสารพิษเป็นตัวการสำคัญในการทำให้ระบบการดูดซึมสารอาหารทำงานลดลง อีกทั้งนะครับยังทำลายในเรื่องของเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกาย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง จึงมีผลต่อเนื่องทำให้ร่างกายเนี่ยป่วยง่ายแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายอีกด้วย หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าแล้วระบบในร่างกายใดนะฮะที่ช่วยเราในเรื่องของการกำจัดสารพิษ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบที่สำคัญ สี่ ระบบ นั่นได้แก่เลย ระบบลำไส้ ระบบของตับ ระบบน้ำเหลือง และระบบเลือด แล้วเราจะช่วยให้ร่างกายของเรากำจัดสารพิษออกจากระบบต่างๆเหล่านี้นะฮะได้อย่างไร ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้สมุนไพรในการช่วยกระตุ้นให้ร่างกาย เกิดการขับสารพิษหรือว่าดีท็อกซ์ตามธรรมชาติจาก สี่ ระบบหลักของร่างกาย นั่นก็คือ หนึ่ง เลย สมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์สารพิษในลำไส้ สอง สมุนไพรที่ช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษในตับ สาม สมุนไพรที่ช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษในต่อมน้ำเหลือง และ สี่ สมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์สารพิษในเลือด กลุ่มสมุนไพรที่ช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษในลำไส้ หน้าที่หลักของลำไส้นะครับ คือการย่อยอาหาร แต่ลำไส้ก็ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือการผลิตสารชีวเคมีที่ทำหน้าที่ส่งสารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย อีกทั้งยังเป็นอวัยวะหลักที่ต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรีย และควบคุมปริมาณของเหลวในร่างกาย ลำไส้นะฮะจะประกอบไปด้วยเส้นใยประสาทจำนวนมากอยู่ที่ผนังเซลล์ ในบางท่านลำไส้ก็สัมพันธ์กับอารมณ์ ยกตัวอย่างเช่น ในบางรายจะมีอาการปวดช่องท้องเมื่อมีอารมณ์เครียดซึ่งก็จะส่งผลต่อเนื่องกับระบบภูมิคุ้มกันด้วย ดังนั้นจึงเป็นเหตุที่ว่าทำไมการขจัดสารพิษที่ค้างค้างอยู่ในลำไส้ จึงช่วยยกระดับสุขภาพของลำไส้ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ดังนั้นนะฮะการเลือกใช้สมุนไพรเพื่อการดีท็อกลำไส้จำเป็นที่จะต้องเลือกใช้สมุนไพรที่มีคุณสมบัติแบบผสมผสานในสัดส่วนที่เหมาะสม ซึ่งจะต้องออกฤทธิ์ให้ลำไส้ของเราสามารถกำจัดของเสียออกไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ นั่นก็คือสมุนไพรกลุ่มกระตุ้นให้ลำไส้เคลื่อนตัว ซึ่งจะช่วยเรื่องของการขับเมือกสารพิษสะสมออกจากลำไส้ สมุนไพรกลุ่มนี้จะได้แก่ senna leaf buckthorn และมัชเมลโล่สมุนไพรอีกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มปรับสมดุลช่วยในเรื่องของการขับลม สมานผิวทางเดินอาหาร ลดการอักเสบ และช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อโรค สมุนไพรกลุ่มนี้นะฮะจะได้แก่เปปเปอร์มินต์ ยูลาเออร์ซี่ เปลือกส้ม rosehip honeysuckle และคาโมไมล์ ดังนั้นนะฮะการดีท็อกลำไส้ด้วยสมุนไพรอย่างน้อยปีละสองครั้ง ก็จะช่วยให้ระบบลำไส้ของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสะสมของสารพิษ ลดการสะสมของแบคทีเรียก่อโรค อีกทั้งนะครับยังช่วยให้การดูดซึมสารอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้น ร่างกายสามารถนำสารอาหารไปใช้ได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้นะฮะยังทำให้ร่างกายสดชื่น เพราะร่างกายจะดูดซึมน้ำเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้นนั่นเอง รวมถึงระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้ก็จะกลับมาทำงานได้อย่างปกติอีกด้วย ข้อควรระวังเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้สมุนไพรในการดีท็อกลำไส้ ไม่ควรใช้สมุนไพรในผู้ป่วยที่รับประทานยาก่อนนอน ไม่ควรใช้สมุนไพรในผู้ป่วยที่มีประวัติแผลในทางเดินอาหาร การใช้สมุนไพรในปริมาณที่สูงเกินไป อาจทำให้ไตอักเสบได้นะครับ ไม่ควรใช้สมุนไพรตัวนี้นะฮะติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เพราะอาจทำให้ลำไส้ของเรานะครับเคยชิน และทำให้ท้องเสียส่งผลให้มีการสูญเสียน้ำและเกลือแร่มากจนเกินไป โดยเฉพาะโพแทสเซียมนั่นเอง กลุ่มสมุนไพรที่ช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษในตับ หน้าที่หลักของตับนะครับคือการกรองเลือดที่ถูกส่งมาจากระบบทางเดินอาหาร ก่อนที่จะส่งผ่านไปยังร่างกายส่วนอื่นๆ เช่นเดียวกันกับยาแล้วก็สารเคมี ตับก็เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการควบคุมในส่วนนี้ โดยตับนะฮะจะสร้างแล้วก็หลั่งน้ำดีออกมาทางลำไส้ส่วนปลาย และยังเป็นแหล่งสร้างโปรตีนที่สำคัญต่อการทำงานของเลือด เช่น การแข็งตัวของเลือด การช่วยดีท็อกตับให้มีสารพิษอยู่ในระดับที่เหมาะสม สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับ มะเร็งตับได้ และยังช่วยในเรื่องของการลดอนุมูลอิสระที่อาจส่งผลต่อการทำงานที่เสื่อมลงของตับ รวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันสารพิษในร่างกายให้ดีขึ้นอีกด้วยนั่นเอง กลุ่มสมุนไพรที่ช่วยดีท็อกตับนะครับ ได้แก่ Red Cover Devil Claw Licorice Barberry แอคซินาเซีย โดยเฉพาะสมุนไพร Red Clover นะฮะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษ โดยเฉพาะยาปฏิชีวนะออกจากตับ และช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัส รวมไปถึงลดการอักเสบ ซึ่งจะออกฤทธิ์เสริมกับสมุนไพรตัวอื่นๆ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับ อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นการไหลเวียนน้ำดี อีกทั้งยังมีสารในกลุ่มไฟโตเคมีคอลที่สูง กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวในร่างกายอีกด้วย ดังนั้นนะครับ การเลือกใช้สมุนไพรที่ช่วยในการดีท็อกซ์ตับจำเป็นจะต้องเลือกให้เหมาะสม ซึ่งจะต้องดูในส่วนของชนิดของสมุนไพร ปริมาณที่พอเหมาะ ไม่รับประทานมากจนเกินไป เพราะการใช้สมุนไพรในปริมาณที่สูงนะครับ นอกจากจะมีผลเสียต่อตับแล้วนะฮะ การกระตุ้นเพื่อขับสารพิษออกจากตับเกินขนาด แล้วร่างกายไม่สามารถขับออกได้ทัน จะเกิดการสะสมสารพิษในกระแสเลือด ก็อาจทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ เช่น อาการซ่านพิษนั่นเอง ซึ่งเป็นอาการที่ร่างกายนะครับ พยายามขับของเสียออกจากร่างกายผ่านทางระบบต่างๆ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือทางผิวหนัง เช่น เกิดสิวหนองหรือว่าผื่นคันทั้งบริเวณลำตัวแล้วก็ผิวหน้า ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเจอกับปัญหาเหล่านี้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีท็อกซ์ตับ จึงต้องมีความระวังและควรปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนการรับประทาน ทั้งวิธีการรับประทานที่ถูกต้องรวมไปถึงหากท่านมีโรคประจำตัว จะต้องแจ้งเภสัชกรหรือแพทย์เพื่อขอคำแนะนำนะครับ ดังนั้นนะฮะเราควรใช้สมุนไพรเพื่อการดีท็อกซ์ตับนะครับ อย่างน้อยปีละสองครั้ง เพื่อสุขภาพที่ดีของตับ ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างชัดเจน นอกจากนี้นะฮะตัวสมุนไพรยังสามารถช่วยกระตุ้นให้ร่างกายต่อต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็เชื้อไวรัสได้ เนื่องจาก เมื่อตับมีสุขภาพที่ดีระบบต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันก็จะดีตามมา จึงทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงจากภายในและส่งผลให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งอีกด้วย ข้อควรระวังนะครับสำหรับผู้ที่ใช้สมุนไพรในการดีท็อกซ์ตับ ห้ามใช้นะครับในสตรีมีครรภ์แล้วก็ให้นมบุตร ไม่ควรใช้ในผู้ป่วยที่ได้รับยาจากแพทย์ ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการเลือดไหลและหยุดยาก ห้ามใช้ในผู้ป่วยความดันโลหิตสูง อาจมีสิวหรือว่าผดผื่นเกิดขึ้นได้ ควรดื่มน้ำแล้วก็ทานผักผลไม้ให้มากๆเพื่อบรรเทาอาการข้างเคียง ในขณะการใช้สมุนไพรอาจมีอาการข้างเคียงเช่นอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย คลื่นไส้ หรือว่าง่วงนอนได้ กลุ่มสมุนไพรที่ช่วยในการดีท็อกซ์น้ำเหลืองหรือล้างสารพิษในน้ำเหลือง ระบบน้ำเหลืองนะครับเป็นอีกหนึ่งระบบที่สำคัญต่อร่างกายของมนุษย์เรา ระบบน้ำเหลืองจะประสานงานร่วมกับระบบหลอดเลือดและระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยให้การไหลเวียนของของเหลวในร่างกายมีความสมดุลนะฮะ ด้วยเหตุนี้ระบบน้ำเหลืองจึงเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อระบบไหลเวียนโลหิต หน้าที่หลักของระบบน้ำเหลืองคือการนำส่งสารพิษออกจากร่างกาย และป้องกันร่างกายจากสิ่งแปลกปลอม โดยการนำของเสียภายในเนื้อเยื่อส่งต่อไปยังหลอดเลือด การไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองนะครับ จะแตกต่างจากการไหลเวียนของระบบเลือดที่มีการไหลเวียนทั้งสองทาง คือไหลเข้าและไหลออก แต่ระบบน้ำเหลืองนะครับ จะเป็นการไหลเวียนแค่ทางเดียวเท่านั้น ดังนั้นนะฮะ เมื่อมีสารพิษหรือว่าของเสียต่างๆมาอุดกั้นทางเดินของระบบน้ำเหลือง จะทำให้ระบบน้ำเหลืองไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง จะเห็นจากคนที่มีผิวเปลือกส้มนะครับ ซึ่งเกิดจากการขาดการออกกำลังกาย ระบบการไหลเวียนน้ำเหลืองไม่ดี หรือในบางคนนะครับ จะเกิดก้อนตามบริเวณแขนขา บางคนอาจจะโชคร้ายหน่อย จะมีก้อนบริเวณเต้านม หรือการตรวจเจอว่าเป็นเนื้อร้ายสิ่งเหล่านี้นะครับ ล้วนเกิดจากที่ร่างกายเต็มไปด้วยสารพิษ ระบบการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายไม่สมบูรณ์ทำให้สารพิษนะครับ คั่งค้างในร่างกายนั่นเอง ดังนั้นการขจัดของเสียในระบบน้ำเหลือง จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีของร่างกาย กลุ่มสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการดีท็อกซ์น้ำเหลือง ตัวแรกเลย เบอร์ด็อกซ์ มีสารพฤกษเคมีสูง ลดการอักเสบ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัสบางชนิดได้นะครับ เซเรล อุดมด้วยเบต้าแคโรทีน และวิตามินหลายชนิด ช่วยต้านการอักเสบในเนื้อเยื่อ และก็ผิวหนัง สลิปเพอรี่นะฮะ ช่วยขับสารพิษจากเนื้อเยื่อ โดยเฉพาะการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร ลดการอักเสบของระบบทางเดินหายใจ ลดอาการไอเรื้อรัง รวมไปถึงไอแห้งๆนะครับ รูบาบ ช่วยป้องกันการติดเชื้อในร่างกาย กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ทำให้ระบบย่อย และก็ระบบการขับถ่ายทำงานได้อย่างปกติ และตัวที่สำคัญเลยก็คือ มิลทิสเทิล ช่วยฟื้นฟูตับให้แข็งแรง กระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอน และปรับสมดุลระบบภูมิต้านทานในร่างกายของเรา ดังนั้นการใช้กลุ่มสมุนไพรเพื่อการดีท็อกซ์หรือล้างน้ำเหลืองอย่างน้อยปีละสองครั้ง ก็จะช่วยให้ร่างกายของเรามีความสมดุล ลดการสะสมของสารพิษต่างๆในเนื้อเยื่อ ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น การนำส่งสารอาหารต่างๆเข้าสู่เซลล์ก็จะดีตามมา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สามารถป้องกันการติดเชื้อต่างๆได้ และที่สำคัญใครที่มักมีอาการแพ้บริเวณผิวหนังหรือมีผื่นหรือว่าผิวแพ้ง่าย ก็จะมีผิวที่แข็งแรงเนื่องจากสมุนไพรกลุ่มนี้จะช่วยลดการระคายเคืองของเนื้อเยื่อได้อีกด้วย ข้อควรระวังสำหรับผู้ที่ใช้สมุนไพรดีท็อกน้ำเหลืองนะครับ ห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์และให้นมบุตร ผู้ป่วยโรคนิ่วไม่ควรรับประทาน ไม่ควรใช้ในผู้ป่วยที่ได้รับยาจากแพทย์ ไม่ควรทานร่วมกับกาแฟ แคลเซียม น้ำอัดลม หรือหากต้องรับประทานควรทานห่างกันอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เพราะว่าอาจทำให้เกิดการตกตะกอนในร่างกายเกิดเป็นนิ่วได้ อาจมีสิวแล้วก็ผดผื่นเกิดขึ้นได้ ควรทานผักผลไม้แล้วก็น้ำมากๆนะครับ แล้วก็อาจพบอาการอ่อนเพลียได้ในบางราย กลุ่มสมุนไพรที่ช่วยในการดีท็อกซ์เลือด ก่อนที่จะพูดถึงประโยชน์ของสมุนไพรในกลุ่มนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงระบบเลือดกันก่อน หรือที่เรียกอีกอย่างว่าระบบไหลเวียนโลหิต ซึ่งเป็นระบบที่ประกอบด้วยหลอดเลือดต่างๆ ที่มีหน้าที่นำส่งเลือดแล้วก็น้ำเหลืองเนี่ยทั่วร่างกาย หลอดเลือดทั้งหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำทำหน้าที่นำส่งเลือดเพื่อกระจายออกซิเจน แล้วก็สารอาหารไปยังเนื้อเยื่อต่างๆ รวมถึงดึงเอาของเสียออกจากเนื้อเยื่อทั่วร่างกายอีกด้วย ซึ่งถ้าหากส่วนนี้ทำงานผิดปกติจะส่งผลให้เนื้อเยื่อร่างกายไม่สามารถรับสารอาหารแล้วก็เกิดการสะสมสารพิษขึ้นได้ ดังนั้นนะฮะการใช้สมุนไพรที่สามารถออกฤทธิ์ในการกระตุ้นให้ร่างกายสามารถสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบเลือดในการนำส่งออกซิเจนแล้วก็สารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆ รวมไปถึงการจับสารพิษในเลือดเพื่อส่งไปทำลายที่ตับได้เร็ว ก็จะช่วยลดการตกค้างหรือว่าสะสมสารพิษในร่างกายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ คลอโรฟิลจากอัลฟาฟานะฮะ การสกัดแล้วก็วิเคราะห์คลอโรฟิลจากพืชกว่า หกพัน ชนิด พบว่าพืชที่ให้คลอโรฟิลที่บริสุทธิ์และดีที่สุดนั่นก็คืออัลฟาฟา อัลฟาฟานะครับจัดเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีระบบรากที่มหัศจรรย์มาก ในบางพื้นที่นะครับรากของอัลฟาฟาสามารถชอนไชลงไปลึกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ฟุต ซึ่งมีประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารได้มากกว่า และบริสุทธิ์กว่า อีกทั้งนะครับตัวของมันเองนะฮะจะไม่สะสมสารพิษอีกด้วยนะฮะ ประโยชน์ของอัลฟาฟาสามารถใช้บำบัดอาการปวดบวมแล้วก็อักเสบต่างๆ เช่นปวดข้อจนกระทั่งถึงความผิดปกติในระบบทางเดินอาหาร แล้วก็เซลล์ตับถูกทำลาย นอกจากนี้นะครับยังมีความเชื่อกันว่าอัลฟาฟานะฮะสามารถช่วยทำให้เลือดของเราเนี่ยสะอาดขึ้นอีกด้วย ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มากมายนะครับ สรุปตรงกันออกมาว่าคลอโรฟิลล์นะครับสามารถกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงได้ จนผู้ทำวิจัยได้รับรางวัลโนเบลไปแล้วถึง สอง ท่านด้วยกันคือ ดอกเตอร์ริชาร์ด และดอกเตอร์ฮันส์นะครับ ผู้ซึ่งค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างเม็ดเลือดแดงและคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์นะครับเป็นสารสีเขียวจากพืช มีสูตรโครงสร้างทางเคมีใกล้เคียงกับสารฮีโมโกลบินของเม็ดเลือดแดงของมนุษย์มากนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่สารเคมีที่เป็นโครงสร้างในส่วนของอะตอมที่คลอโรฟิลล์เนี่ยจะเป็นอะตอมของธาตุแมกนีเซียมนะฮะ ส่วนของฮีโมโกลบินนะครับเป็นธาตุอะตอมของธาตุเหล็ก ซึ่งมีหน้าที่ในการจับออกซิเจนเพื่อพาไปเลี้ยง เนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะครับ เมื่อเราได้รับคลอโรฟิลล์เข้าไปในร่างกายก็จะเปลี่ยนสารคลอโรฟิลล์ให้เป็นสารตั้งต้นที่ตับนะฮะ แล้วถูกส่งต่อไปสร้างเม็ดเลือดแดงต่อไปในไขกระดูกทำให้ปริมาณเม็ดเลือดแดงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น คลอโรฟิลล์นะครับมีแร่ธาตุธรรมชาติมากมายเลยประกอบไปด้วยพวกสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินโปรตีนและสารอาหารต่างๆที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย รวมถึงช่วยปรับความเป็นกรดด่างในร่างกายของเราอีกด้วย Chlorophyll นะฮะมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการเลยนะครับ เช่น ช่วยในการชำระล้างขจัดสารพิษ และก็สิ่งสกปรกออกจากร่างกาย กระตุ้นให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดงและก็ออกซิเจนนะครับ ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็กระตุ้นเนื้อเยื่อให้เกิดการฟื้นตัว ช่วยระงับกลิ่นปาก โดยเฉพาะผู้ที่มีแผลในช่องปาก ฟื้นฟูเนื้อเยื่อในร่างกาย แล้วก็ลดการอักเสบ ควบคุมสมดุลของแคลเซียมในร่างกายอีกด้วยนะฮะ ดังนั้นนะครับ การรับประทาน Chlorophyll คุณภาพสูงเนี่ยเป็นประจำทุกๆวัน ก็จะสามารถช่วยให้ร่างกายมีความสมดุล แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ ส่วนข้อควรระวังสำหรับผู้ที่ใช้สมุนไพรดีท็อกซ์เลือดนะครับ เด็กและก็สตรีมีครรภ์นะครับ ไม่ควรรับประทาน หรือว่าผู้ที่เริ่มทานเป็นครั้งแรกนะฮะ ควรเริ่มปริมาณเล็กน้อยแล้วก็เจือจาง เนื่องจากอาจมีอาการปวดมึนศีรษะแล้วก็คลื่นไส้ได้นั่นเอง เทคนิคการใช้สมุนไพรสำหรับการดีท็อกซ์ระบบร่างกาย วันนี้นะฮะเราจะมาลงรายละเอียดวิธีการใช้สมุนไพรทุกกลุ่มให้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนและเข้าใจง่ายที่สุดกันนะครับ จากตารางนะฮะจะเป็นเทคนิคการใช้สมุนไพรในการดีท็อกซ์ระบบต่างๆ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงรายละเอียดในการใช้ผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวกัน ตัวแรกที่จะพูดถึงนั่นก็คือ Nature's Tea วิธีการใช้คือแช่ถุงชาในน้ำร้อนนะฮะ โดยระยะเวลาในการแช่สามารถปรับได้ขึ้นอยู่กับระบบการขับถ่ายในแต่ละคน หากถ่ายปกติให้แช่แค่ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วเอาถุงชาออก หากถ่ายยากให้แช่ ห้าถึงแปด นาทีแล้วก็ค่อยเอาถุงชาออกนะฮะ ระยะเวลาในการใช้นะครับ ให้ดื่มก่อนนอน สิบสี่ วันติดต่อกัน หรือดื่มทุกวันก่อนนอนใน สอง สัปดาห์แรก หลังจากนั้นนะฮะ ให้ทานต่อสัปดาห์ละ สอง ครั้ง อาจจะเป็นวันอังคารกับวันเสาร์ก็ได้นะฮะ ทานแบบนี้ไปจนกว่าจะหมด ซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนกับอีก สอง สัปดาห์ ในระหว่างที่รับประทาน Nature Tea นะฮะ สามารถทานคลอโรฟิลล์ โปรไบโอติก แล้วก็ไลฟ์ไฟเบอร์ รวมไปถึงรับประทานอาหารที่มีกากใยมากเพื่อกระตุ้นระบบขับถ่ายได้อีกด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัว Red Cover นะฮะ วิธีการใช้คือหากจะใช้ร่วมกับ Nature Tea ให้เริ่มใช้ในสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนที่หนึ่งนะฮะ หลังจากใช้ Nature Tea เนี่ย โดยดูจากตารางในช่องสีแดงนะครับ ในเดือนที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สามนะฮะ ทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหาร สิบห้า นาที ในเดือนที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สี่ ทานวันละสองแคปซูลก่อนอาหาร สิบห้า นาที แนะนำให้ทานก่อนอาหารเช้านะฮะ หนึ่งแคปซูล แล้วก็ก่อนอาหารเย็น หนึ่งแคปซูล ต่อมาในเดือนที่สองนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะ ทานวันละสามแคปซูลก่อนอาหาร สิบห้า นาที แนะนำให้ทานก่อนอาหารเช้า หนึ่งแคปซูล ก่อนอาหารเที่ยง หนึ่งแคปซูล แล้วก็ก่อนอาหารเย็น หนึ่งแคปซูลนะครับ จากนั้นในเดือนที่สอง สัปดาห์ที่สอง จนถึงสัปดาห์ที่สี่นะฮะ ให้เพิ่มปริมาณทานวันละ หก แคปซูล ก่อนอาหาร สิบห้า นาที แนะนำให้ทานก่อนอาหารเช้า สอง แคปซูล ก่อนอาหารเที่ยง สอง แคปซูล แล้วก็ก่อนอาหารเย็น สอง แคปซูล สมุนไพรอีกตัวหนึ่งก็คือตัว LGND Tea นะครับ วิธีการใช้ก็คือให้แช่ถุงชา หนึ่งซองในน้ำร้อนจัดนะฮะนาน สิบห้า นาที จากนั้นดื่มในขณะที่ท้องว่างระหว่างวันนะครับ ดื่มต่อเนื่องวันละ หนึ่งซองนาน สามสิบ วัน แล้วก็ให้หยุดเลยนะครับคำแนะนำนะครับไม่ควรใช้ LGND Tea นะครับทานร่วมกับ Red Clover นะฮะเนื่องจากทั้งสองผลิตภัณฑ์มีส่วนประกอบของตัว Red Clover นะครับการรับประทานพร้อมกันอาจทำให้ร่างกายได้รับสมุนไพรตัวนี้มากจนเกินไปและอาจเกิดอาการซ่านพิษในได้ในบางรายนะครับ ในส่วนของโคโรฟิลนะฮะวิธีการใช้คือผสมผงโคโรฟิลหนึ่งช้อนในน้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาประมาณถึงประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับดื่มแทนน้ำเปล่าระหว่างวัน หากท่านใดยังไม่เคยดื่มหรือเพิ่งเริ่มต้นดื่มเป็นครั้งแรกนะฮะให้ดื่มทีละน้อยแล้วก็ผสมแบบเจือจางในระยะแรกจนคุ้นเคยก่อนนะครับซึ่งโคโรฟิลเนี่ยสามารถรับประทานร่วมกับ Nature Tea Red Clover แล้วก็ LGND Tea ได้จนจบคอร์สเลยนะฮะดังนั้นนะครับหากใช้สมุนไพร Nature Tea Red Clover แล้วก็ LGND Tea ในการดีท็อกระบบร่างกายในหนึ่งคอร์สจะใช้ระยะเวลารวมกันประมาณ สาม เดือน ซึ่งระหว่างนี้นะครับก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆเพื่อช่วยปรับสมดุลร่างกายได้ เช่น โคโรฟิล โปรไบโอนิก ไลฟ์ไฟเบอร์ Daily Produce ยี่สิบสี่ แล้วก็ Core H และหากต้องการที่จะเข้าคอร์สดีท็อกระบบร่างกายอีกครั้งนะฮะให้เว้นระยะหลังจากจบการดีท็อกในครั้งแรกไปอีก สาม เดือน จึงจะสามารถทำการดีท็อกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปความสำคัญของการดีท็อกระบบร่างกายนะฮะอันดับแรกเลยเป็นการดีท็อกสารพิษตกค้างในระบบต่างๆของร่างกายออกไปนะฮะอันดับที่สองเป็นการรีเซ็ตระบบในร่างกายให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอันดับที่สามนะครับเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติของร่างกายให้กลับมาทำงานได้อย่างปกติอันดับที่สี่เมื่อระบบของร่างกายสะอาดแล้วนะครับการดูดซึมสารอาหารต่างๆก็จะดียิ่งขึ้นและอันดับสุดท้ายนะครับควรดีท็อกร่างกายก่อนการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เสริมภูมิคุ้มกันเพื่อให้ร่างกายสามารถกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับและควรดีท็อกระบบร่างกายนะครับประมาณสองครั้งต่อปีเพื่อที่ระบบกำจัดสารพิษจะได้แข็งแรงเพราะอวัยวะกลุ่มนี้นะครับเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักที่สุดต้องการการดูแลหากเราดูแลแล้วก็รักษาร่างกายดีการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆร่วมด้วยก็จะเห็นผลได้รวดเร็วและทำให้สุขภาพของเราดีอย่างต่อเนื่องนั่นเอง นอกจากนี้นะฮะท่านยังสามารถติดตามข่าวสารและตารางการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ของ UNICITY ได้จากช่องทางต่างๆของบริษัทและหากต้องการสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด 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 กด สอง ติดต่อฝ่ายข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้โดยตรงอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งของช่อง UNICITY Thailand เพื่อให้คุณไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง UNICITY และพบกันใหม่อีกครั้งกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ